แม่มีคำถามครับปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านทำอย่างไรให้มันเฮงพอดูหันมองไปดูหน้าบ้านดูเลขที่บ้านมีเลข4กับเลข9รวยอย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีนะครับ หนังสือเสริมดวงชะตา 2567 ออกวางตลาดแล้วนะครับ ท่านที่เป็นแฟนๆผมหาซื้อได้ที่ C1 ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ แม่มีคำถามครับปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ธาตุไฟรับปี 2567 ทำอย่างไรให้มันเฮง กับฮวงจุ้ยของผมนะจริงๆเลขที่บ้านกับที่คนไทยเขาดูกันนะ เลขหนึ่งพระอาทิตย์เลขสองพระจันทร์อะไรกันนะมันไม่ใช่ครับในสไตล์ของวิชาฮวงจุ้ยมันกำหนดเลขก็ได้ถ้าเราจะดูเลขนะครับที่บอกว่าธาตุไฟรับปี 67 เป็นต้นไปจากนี้ไป 20 ปี ระบบของธาตุไฟคือดาวเลข 9 คือดาวธาตุไฟเข้ามามีพลังแปลว่ามันเข้ามาตรงกลางบ้านครับ พอมันเข้ามาตรงกลางบ้านมันก็กระจายดาวต่างๆไปอยู่ใน8ทิศตัวมันเองนั้นอยู่กลางบ้านอันดับหนึ่งอันดับแรกบ้านเรากลางบ้านต้องมีไฟ หนึ่งดวงที่สว่างไว้ อย่าปล่อยให้บ้านมืดก่อนแปลว่าจุดกระแส บางคนถือโอกาสนะครับถ้าคนมีติจูเอีย ก็ในติจูเอียนะครับติดไฟไว้ทั้งวัน เมื่อก่อนติดไว้แค่เที่ยงตอนนี้ต้องติดทั้งวันเพราะรับกระแสธาตุไฟเข้ามา แต่ถ้าเรามาดูหันมองไปดูหน้าบ้าน ดูเลขที่บ้าน เลขที่บ้านของฮวงจุ้ยมีอยู่ไม่กี่ชุดครับ1 6 2 7 3 8 4 9นะเลขศูนย์ไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์ตัดออกไป ถ้าใครบ้านมีเลข4กับเลข9อยู่เป็นจุดเด่นตรงปลายคือสุดท้าย นะแล้วบ้านหันหน้าตะวันตกแปลว่าบ้านเลขที่4กับ9นั้นเสริมหน้าบ้านตรงๆเฉพาะบ้านตะวันตกนะครับมีเลข4กับเลข9บ้านคุณจะมีโอกาสโชคดีเกี่ยวกับทองคำ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเหรียญเหล็กและโลหะ นั่นเฉพาะเลยนะครับ ถ้าบ้านคุณมีเลข1กับเลข6 จะเป็น16 61หรือมี1เดียว เอา1เดียวก็ได้หรือเอา6เดียวก็ได้ ถ้าบ้านคุณเป็นบ้านทิศเหนือ คุณจะสามารถทำธุรกิจต่างแดนต่างจังหวัด ทางไกลธุรกิจขนส่ง คุณจะร่ำรวยด้วยธุรกิจแบบนี้ หน้าบ้านหน้าร้านทั้งหมดนั้น เป็นคนเดินทาง มีข่าวค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศคุณจะโชคดีมาก นี่คืออีกชุดหนึ่ง แล้วมาดูอีกชุดหนึ่ง3กับ8หรือ8กับ3หรือเลข8อย่างเดียวหรือเลข3อย่างเดียว บ้านคุณต้องอยู่ หันหน้าตะวันออกเท่านั้น ฮวงจุ้ยของจีนมันบังคับเลยครับเมื่อคุณถ้ามีบ้านอยู่อย่างนั้น แสดงว่าบ้านหลังนี้ ผู้ชายจะเก่ง ผู้นำจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้ที่ ทำอะไรมักจะมีหลายอย่างเริ่มต้นใหม่ๆและประสบความสำเร็จ ถ้าทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับไฟเครื่องยนต์กลไกขายแก๊สขายไฟขายอะไรพวกนี้นะครับ รถยนต์อะไรเนี่ย จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง เรามาดูอีกครับ ถ้าบ้านเลขที่คุณ เลข2กับเลข7ตรงนี้คือตัวธาตุไฟมันเลยนะครับ ไม่เป็น2อย่างเดียวหรือไม่เป็น7อย่างเดียว อันนี้เป็นบ้านที่ต้องการ การแข่งขัน ถ้าได้บ้านทิศใต้แล้ว เป็นบ้านที่ทำอะไรแบบรวดเร็ว รวยอย่างรวดเร็ว แต่บ้านนี้มักจะวุ่นวายหน่อยนะครับคุณต้องอดทน นี่คือเลข16273849ประจำทิศถ้าคุณจำไม่ได้16อยู่ทิศเหนือ27อยู่ทิศใต้38อยู่ทิศตะวันออก และก็49อยู่ทิศตะวันตก จับคู่ไว้นี่คือเลขที่บ้านของฮวงจุ้ยคนจีนนะครับ ขอให้ลองพิจารณาดูและโชคดีทุกคนครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ